ที่ว่าพ่วงยายกับมึงยัง ลงเอง
โอ้ยหัว
ร่วงมึงต้องไง เหยียบเหยียบมึงกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะพาท่านมาดู วิธีการ นี่ครับ เก็บผลไม้ที่อยู่ข้างๆบ้าน นะครับโดยสูตรแม่ทองใบ นี่เป็นต้นลำไย ที่ ปลูกมาข้างๆบ้านนานแล้วนะฮะ เมื่อวานนี้ตัด กิ่งไปเยอะแล้ว นะครับ วันนี้ก็จะมีเหลืออยู่บางส่วนแต่เมื่อวานนี้จะมีลูกเต็มต้นไปหมด ก็มีตัดออกไปบ้าง ตอนนี้ แม่ทองใบกำลังจะใช้สูตร โดยใช้วิธี ขึงเชือกกับตัวบ้านเข้ามาหาต้นลำไย เนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านหรือภูมิปัญญาของแกเอง โดยใช้ตะข่ายนะครับเป็นสแลน ที่ไว้ใช้กับพืชผักอะไรฮะเอามาขึง โดยใช้เชือกผูกเข้ากับนี่เลย รถซาเล้ง แล้วก็โยงเชือกเข้าไปนู่น ปลายเชือกนี้ก็ไปผูกเข้าไปที่หน้าต่าง นี่ โดยมีนี่เลยหลานเอิ้นขวัญ มาช่วยเป็นภาระให้อยู่ข้างๆส่วนทางโน้นนะฮะ ไอตัวเล็กน้องเอิงเอยนอนหลับไปแล้วคนปุ้มปุ้ยดูวิธีการทำอยู่ ดูฮะให้ดู ลูกลำไย จริงๆแล้วปลูกไว้ทางนี้ก็จะมีมะม่วงก็จะออกดอกออกผลกันทุกปีครับตามฤดูกาลไป แต่ ช่วงนี้เป็นช่วงของลำไย นี่ครับ จะใช้เนจี้ให้ สอย ใช้ไม้ราวนี่สอยขึ้นไปเพื่อให้ร่วงลงมา ใส่กับสแลนที่ขึงเอาไว้ อุปกรณ์ที่ใช้ขึงนี่ก็ เอามาจากนี่นะฮะ <laughs> นี่ครับ เอามาจากนี่ซึ่ง ทางด้านหลังนี่เขาก็มาเหมาตัดต้นไม้ อะไรทำเนี่ย อันนี้ปลูก พืชผักสวนครัวไว้ ข้างหลังเนี่ยตัดต้นไม้ไปทำฟืนนะครับเข้ามาเหมา พอยืนดูอยู่
เออเอาลง
นี่ให้ดู จริงๆแสงอาจจะย้อนเข้ามาทำให้มองเห็น ไม่ค่อยชัดนะครับจริงๆก็ดกมากครับลูก ลำไยอยู่ข้างบนมีเยอะ แล้วใช้วิธีสอยเอา ตอนนี้มี ขึงใหม่ให้ได้ระยะ เพื่อให้ตึงขึ้น นี่ครับบริเวณข้างๆบ้านนะฮะก็จะมีต้นมะม่วงต้นลำไย นะครับแล้วก็จะปลูก แซมๆเอาไว้ อันนี้ก็เป็นยุ้งข้าวเดี๋ยวให้ไปดูว่าข้างหลังเนี่ยเขาตัดไม้ทำฟืนกันยังไง เป็นสวนหลังบ้านที่ เขาก็จะมาเอาไม้ทำฟืน นะครับ นี่ฮะ ให้ดูบริเวณบ้านนะครับ นี่ก็เป็นยุ้งข้าวนะครับคนสมัยเก่าก็ใช้กัน
ไอ้นี่มันไม่สูงโอ้มันไม่สูงเลย
เอาละฮะตอนนี้จะเริ่มสอยแล้วนะครับ
กระดูก แล้วก่อนมันไม่สูงเลย นี่มันไม่ตรงมันจะขาดตก อาจับเพื่อนแม่ดูแม่จะเอาอันนี้ จับ
โอเคฮะได้มาพวงหนึ่งแล้ว
ข้างนี่
นี่พวงใหญ่นะครับพวงใหญ่
มา ห้ามเหยียบนะตรงนี้
มันเห็นพวงมันไม่เห็นควร
เอารุ่นพวงใหญ่พวงใหญ่
ไม่เห็นควร เห็นควรไม่ได้ถูกดิ ถูกควรอื่นดิ
เอาหมุนหมุนหมุน
ไม่ถูกอีก นั่นถูกแล้วมันข้างอีก ไม่ใช่ควรมันนะ คงจะไม่ใช่
ดูฮะดูครับยังไม่ออกยังไม่หลุด เอาละฮะ มาแล้ว
นี่เจอพวงใหญ่ดิ เดี๋ยวจะตกอีก ฮะ เราทำอะไรใหญ่
อืม เป็น ลำไยบ้านๆนะฮะ ลำไยกะโหลก
หวานมาก
หวานอ่ะ
หวาน
นะครับก็อยู่ข้างๆบ้านเลยนะครับ
ถูกยวงเอง
อันนั้นก็ช่วยกินช่วยเก็บกันไป
ไม่ถูก ใจด้วย
นี่ฮะ
นี่อันเนี้ยพวงใหญ่ มันมันบิดแล้วมันไม่ขาด นะ นั่นเองนะ พวงยังใหญ่เลยส่งพวงนั้นนั่นแหละนั่นแหละแม่หนูบิดแล้วมันไม่ออกอ่ะ
อันนี้นี่
ไม่ตก
เอาละฮะ เรามาลุ้นกันพวงใหญ่พวงนี้
ไม่ตกในผ้าแล้วแม่
มันไม่ได้ถูกดีนี่นะ
ไม่ตกในผ้านะ
เอาละฮะ
นี่
น่ะ
นี่ครับ
มันไม่มันเหนียวอ่ะมันหมุนมัน
เอาแล้วอีกพวงหนึ่ง
นี่ก็ไม่
อ่า
เอาไปไหนล่ะ
นี่ก็ไม่มากคือเก่า
หมุนติ้วๆแต่ไม่ออก
น้อยมาค่ะ
เนี่ยฮะ นี่แหละครับ ให้ดูผลงาน
มันไม่ออก
ไม่ได้พิษอันนี้ออกก่อนนี่
เนาะมันมันบาง
ลำไยบ้านๆนะครับ
ถ้าเกิดขึ้นไปฟันมันน่าจะโอเค